Hell yeah สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่ผมเล้ง GHOST CAST GAMING กับเกม Bright Memory นะครับ เป็นเกมที่ยังพัฒนาไม่เสร็จจะเป็น Early Access อยู่นะครับ ซึ่งถูกพัฒนาโดยคนจีนเพียงคนเดียวนะครับ ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะทำแค่คนเดียวนะเข้ามาในเกมนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ชุดนะครับผม 4 ชุดเท่านั้นนะครับ ก็ตัวเกมนะครับเพิ่งถูกนะครับ ปล่อยลง Steam เมื่อวันที่ 25 มีนานี้เองนะครับ ก็เพิ่งมา แล้วก็คนที่ซื้อก็จะได้ 4 ชุดนี้เป็นฟรีฟรีฟรีๆเลย ไม่ฟรีหรอกไอ้เหี้ยก็ซื้อเกมมา มันก็เลยให้มานะครับ ผมเล่นจบแล้วรอบนึง แต่ว่าตัวเกมมันก็สั้นๆนะครับ เพราะยังไม่เสร็จนะครับ จะ continue ก็ไม่ค่อยไม่เอาก็ได้นะครับ เริ่มใหม่เลยดีกว่านะครับผม โอเค คุณต้องการจะเริ่มใหม่ไหม ไปนะครับ บอกเลยว่าน้องสวยมากนะครับในชุดนี้นะครับ แต่ชุดอื่นก็สวยนะ แต่ผมแค่ชอบชุดนี้มากกว่าแค่นั้นเองนะครับ ตัวเกมก็ยังทำไม่เสร็จอย่างที่บอกนะครับ อาจจะมีปัญหาในหลายๆอย่าง อย่างเช่นบั๊กนะครับ บางจุดมันก็แบบว่าผมหมอบอย่างนี้ใช่ไหมกลายเป็นว่าพอผมจะลุกลุกไม่ขึ้นครับโดนศัตรูตียับเลยตายนะครับ แล้วก็เริ่มใหม่ แล้วตอนที่เราอยู่หน้าจอโหลดนะครับ ตอนที่เราตายนะครับ เราจะเริ่มแบบกลับมาเล่นใหม่นะครับ
These two worlds are connected, like a pair of twins.
จะโหลดนานมากนะครับผม ในเรื่องประมาณว่ามีอยู่ 2 โลกนะครับ
For one to survive,
เชื่อมต่อกันนะครับผม แล้วก็จะมี แค่โลกเดียวเท่านั้นนะ
the other must be sacrificed.
ครับ ที่จะอยู่รอดนะครับ อีกโลกหนึ่งก็จะพังทลายลงนะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นเนื้อเรื่องก่อนที่จะเริ่มต้นนะครับ ของการเชื่อมโลกทั้งสองนะครับผม ซึ่งตัวเอกของเรานะครับ ก็รู้สึกเหมือนจะมาหาอะไรบางอย่างนะครับ ที่นี่นะฮะ โอเค
Shelia, have you found anything?
ชื่อชิวเลียนะครับผม เธอเห็นอะไรบ้างชิวเลีย
Just a special ID card.
มันก็แค่ ID card พิเศษน่ะ
Nothing else that I can see.
แต่
Roger that. I'm on my way.
ไม่มีอะไรที่ฉันอะไร วะ
Keep in touch.
พูดอะไรกูพูดไม่ถูกแล้วเนี่ย ชิบหาย เอาเป็นว่าเธอน่าจะมาหาอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็สู้กับฝั่งตัวร้ายนะครับ ในเรื่องก็ถ้าจะแบบสรุปง่ายๆเนี่ยก็ประมาณ นี้นะครับผม
It's so unstable. I need to hurry up and stop the teleporter.
เหมือนที่นี่กำลังจะพังเลยอะยังไงเนี่ย สแกนนะครับผม
Shelia, an unidentified unit is heading toward the laboratory.
เราเหมือนเรากำลังจะแฮกอะไรบางอย่างนะ โอเค เรียบร้อย ที่ศัตรูไม่เห็นเรานะครับ เพราะว่าเราใช้โหมดพรางตัวนะครับผม เห็นไหม เห็นไหม มือเป็นแบบพรางตัวเลย ยิง โอเค
Shelia, are you okay?
The situation isn't very good.
ยิง กาดไปดิ ยิงกาดไปดิ
Hang on.
ยิง กาดไปดิ
I'll be right there.
โอเค สวยมาก โอ้โห ศัตรูตัวเมื่อกี้คือถ้าตายแล้วระเบิดตัวเองได้ด้วยเหรอ
So this is the control system.
โคตรเก่งเลย
There may still be time. Huh?
โอเค เราโดนจับ นะฮะ
No way.
ศัตรู ก็สามารถบิงได้
Long time no see, Shelia.
เหมือนเรานะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะชูเลีย
Carter, why are you...
คาร์เตอร์ทำไมนายถึง
I advise you to stay out of this matter. Wake
ฉันบอกเธอ ให้ออกห่างไป
is as stubborn as you are.
แล้วอะไรทำนองนี้ นะ
What the hell happened here?
มันเกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ย คาร์เตอร์ รู้สึกเหมือนเครื่องนี้จะถูกทำให้ออนไลน์นะครับแต่ไม่รู้ว่าเครื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่าทุกคนก็โดนดูดเข้าไปในมิติบางอย่างนะครับผมรวมถึงเราด้วย โอเคผมจะเรียกการ เข้าไปในนี้เรียกว่าการฟอนต์แล้วกันว่าเราโดนฟอนต์เข้าไปในอีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ Bright Memory นะครับ FYQD Studio Present นะครับซึ่งก็มีแค่คนเดียวทำนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำเป็นสตูดิโออย่างนี้ทำไมนะฮะทำไมไม่ใส่ชื่อตัวเองไปเลย <laughs> ตัวเอกของเรานะครับชูเลียนะครับก็จะมีเหมือนว่าความสามารถหลายๆอย่างนะครับโดยความสามารถนี้จะมาจากถุงมือของเธอนะครับที่เธอใช้ ในการต่อสู้นะครับผมหลายคนอาจจะเห็นแล้วว่าถุงมือของเธออยู่ทางซ้ายนะครับจะช่วย หลายๆอย่างนะครับพวก skill ก็มาจากถุงมือซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เวลา6 โมงนะฮะที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ นี่ดูชุดซะ ก่อน
Where am I?
เรื่องอนาโตมีอะไรหลายๆอย่างก็ยังไม่ค่อยลงตัวนะที่นี่มันที่ไหนเนี่ยทำไมมันสุดยอดจังเลยอ่ะชูเลียพูดนะฮะ
How amazing!
โหเหมือนโลกเราเลย <laughs> โอเค
Could this be the floating island hidden at the North Pole?
ปืนก็จะมีอยู่ให้เราอยู่3กระบอกนะครับก็คือปืนพกลูกซองแล้วก็ Assault Rifle นะครับผม
What's that light?
โอเค
It's the light from the lab.
มีเสียง หมา
I'll go check it out.
ยิงมันให้ตายนะฮะ อะไรก็ตามที่เข้าหาเราตอนนี้คือมันฆ่าเราได้ แน่นอน
It looks like someone used to live here.
ตรงนี้นะครับจะมีเหมือนของบางอย่างให้เราเก็บนะครับเก็บเอาไว้นะครับเอา achievement นะครับผมไม่ได้มีผลกับในเรื่องเท่าไหร่นะฮะไอ้พวกนี้ กด E ในการฟันนะครับ โอเค โอเคเจอน้องแมวนะฮะน้องแมวตัวใหญ่นิดนึง น้องแมวตัวนี้นะครับให้ยิงไปที่ตัวเลยนะครับอย่ายิงแบบว่ากดโอ้ยกด F ในการ EMP อ่ะกดให้ก็ได้การ EMP นะครับจะทำให้อีกฝ่ายลอยตัวนะครับ แล้วก็กด E ในการฟันนะครับ แล้วก็ สามารถเลื่อนเมาส์นะครับผมโอเค เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์นะครับลูกกลิ้งเมาส์ก็มีผลต่อการโจมตีเช่นกันนะครับจะเป็นในท่าฟันหมดเลยลูกกลิ้งเมาส์เนี่ย นะครับ หรือถ้าไม่ฟันก็ยิงที่ลำตัวนะครับอย่าไปยิงที่หลังที่เป็นกระดองนะครับเพราะกระดองมันแข็งมากยิงที่หน้าไปเลยนะครับแป๊บเดียวก็ตายแล้ว โอเค อันนี้เป็น D กับ Shift D กับ Shift นะครับจะเป็นการพุ่งตัวหนีนะครับแบบนี้นะฮะหรือว่าจะกดย้ำๆก็ได้กดย้ำๆก็จะพุ่งตัวได้เหมือนกันนะครับแบบนี้นะฮะ แต่ว่าพุ่งไปด้านหน้าไม่ได้นะครับพุ่งได้แค่ด้านข้างกับด้านหลังนะครับ กด F ในการ อย่างนี้ครับแล้วก็ฟันครับโบะโบะบะบูบีโบบีโบะแล้วก็ ลงพื้นอย่างนี้นะครับเป็นการ combo นั่นเองอุ้ยโดนยิงโดนตีไม่ใช่โดนยิง ไอ้พวกเกาะหนาพวกนี้นะครับใช้ลูกซองยิงนะครับทำลายเกาะนะฮะ โอเค หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับพยายามเล็งไปที่หัวนะครับมันจะตายง่ายมาก เดี๋ยวนะ ไม่หมดเหรอ โอ้โหแบบนี่ไงเกิดบั๊กเกิดขึ้นละ เอาลูกซองอัดเข้าไปเดี๋ยวมันก็ตายฮะ จะย่อทำไมเนี่ย อ๋อ นี่ไม่ได้ย่อเหรอทำไมดูตัวเล็กลง <laughs> กำ โอเค กด EMP ให้มันลอยขึ้น ปั๊บนะครับ แล้วก็ฟัน ฟันโบะปะโบะปะแล้วเลื่อนลง แล้วก็โดดขึ้น แล้วก็โดงมาอย่างงี้ ตูม เอาฟันอะไรเนี่ยไม่โดนเลย ชิบหาย จริงๆไม่ต้องเล็งก็ได้นะครับ ความแม่นเท่ากันนะฮะ อุ้ยโดนยิงตรงไหนวะเนี่ย ไม่มีนะ โอเค เล็งหัวฮะ เล็งหัว จะได้ตายง่าย กด F ครับผม EMP ฮะอือหือทำ combo ทำ combo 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 คอมจอย combo เลื่อนลง ถ้าเลื่อนเมาส์ลงจะเป็นการกระโดดลงมาแล้วเอาดาบทิ่มนะฮะ ประมาณนั้น โอเค ไม่ยากเนาะสำหรับหลายๆคนนะครับสไตล์การเล่นก็ไม่ยากเท่า ไหร่
Is that an air serpent?
อุ๊ย
It looks like it's flying toward the light.
เหมือนมังกรเลยอะแต่ว่า ซิลิ ชิลีชิเลียชิเลียนะครับ เรียกว่า serpent นะฮะ ซึ่ง serpent เนี่ยมันเป็นความหมายประมาณว่าเป็นงูยักษ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเหมือนงูยักษ์ตรงไหนนะฮะ โอเค ไปไปไป ข้างล่างนี้นะครับ ตกไปไม่ตายนะครับ ข้างล่างนี้จะมีของให้เราเก็บอีกชิ้นหนึ่ง น้องเต่านะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปฆ่าน้องนะฮะ สงสาร แต่ก็ฆ่าเถอะ <laughs> ฆ่าทำไมวะ แล้วมันได้อะไรไหม ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ สรุปคือฆ่าน้องเต่าไม่ได้อะไรเลยนะฮะ คือผมเล่นมาหลายตาแล้วก็ไม่ฆ่าน้องไง ลองฆ่าดูเผื่อได้เงิน สรุปไม่ได้เลยเลยนะครับ ทำไมเป็นคนใจบาปงี้วะ ไป กด
The gravel should enable to get me to the other side.
Q นะฮะเพื่อเกาะกิ่งไม้ แล้วก็ทำการกระโจนไปอีกด้านหนึ่ง
The entrance to a cave. Where does it lead?
กด C ในการหมอบนะครับ กดแท็บในการEXP นะครับ โอเค แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้อยากจะอัพอะไรนะฮะ ผมอยากจะอัพ defense ในร่างกายนะครับ แบบเพิ่มเกราะให้ตัวเอง แต่ว่ายังอัพไม่ได้เพราะต้องใช้100
All these soldiers' remains.
มันไม่พอนะฮะ
What happened here?
มาทางซ้าย อันนี้บอสลงแน่นอน ข้างบนนี้เหมือน
Oh shit!
อะไรบางอย่างนะฮะ
An ambush!
เหมือนจะเอาไว้ spawn ซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้สิ พวก monster เรียกซอมบี้ซะแบบดูเป็น Resident Evil เลยชิบหาย วู้ฮู้โดดก่อนให้มันมารวมตัวกันนะฮะ เพื่อทำการลอยขึ้น ฟัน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 ทิ่มลงแล้วก็ฟัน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 การฟันของเรานะครับ มีระยะไกลนะครับ มันไม่ใช่การฟันระยะใกล้นะ เล็งหัวไว้ก่อน เล็งหัวไว้ก่อน โอเค เราต้องล่อมัน เราต้องล่อมานะครับ ล่อมา ล่อมาให้รวมกัน เออ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะการฟันจะแรงมากนะครับ แล้วการฟันของเรามี cooldown เพราะฉะนั้นก็เวลาใช้ก็ดู cooldown ดีๆนะฮะ แต่การฟันเนี่ยมันดีตรงที่มันไม่ได้ใช้
They came back? So there really is a substance that can regenerate life.
อุ้ยเชี่ย เชี่ย การฟันมันดีตรงที่มันไม่ได้
Just like the doctor said.
ใช้ อุ้ยเฮีย มันดีตรงที่มันไม่ได้ใช้กระสุนนะครับ โอ้ยจะตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ย ลูกซองอัดไปเลย ไม่ไหวแล้วจะตาย โอ้เกือบตายโอ้อีเวนเอ้ยหลบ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 โอ้โหเกือบไม่ทัน โอ้เกาะหนาเหรอเราอะเกาะหนาแล้วเราอะ โอ้เกือบไม่รอด โอเค เสียวเลยฮะเมื่อกี้ เกือบไป
They're finally down.
คือถ้าเป็นหน้า เทางั้น เราโดนโจมตีได้อีกครั้งเดียวนะฮะไม่งั้นเราก็จะตายเลยนะฮะ
But how do I get out of here?
ตรงนี้ก็จะมี puzzle เล็กน้อย
The murals on the wall must be connected to these symbols on the ground.
โอเค puzzle ก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆง่ายๆโอเค เคลื่อนตรงนี้ต่อ
These symbols on the rotating disc must be the key. How does this work?
โอเคแล้วก็ตรงนี้ กระสุนมีเยอะอยู่นะฮะคือทุกครั้งที่เราฆ่าศัตรูได้ศัตรูก็จะ drop กระสุน drop อะไรพวกนี้ให้เรานะฮะ ก็ไม่ต้องกลัว นะครับ ผมจะอัพอะไรดีนะเดี๋ยวดูก่อน โอเคทางก็จะเปิดให้
Nailed it.
<laughs> ทางเปิดให้แต่ว่าไอ้ตรงอัพ skill ไม่ออกให้นะโอเคไม่เป็นไรถือว่าเป็นเรื่องปกติเกมยังไม่เสร็จ นะครับผมก็จะเอาเป็นเพิ่มเกราะนะครับเพราะว่า ผมเป็นคนที่ค่อนข้างบู๊พอสมควรนะครับแล้วก็วิ่งโอเค เพิ่มเกราะกับวิ่งมันจะวิ่งเร็วขึ้นมานิดหน่อยแหละไม่ได้เยอะมาก
It's dark in here.
ตรงนี้มี งู
I need to turn on my flashlight.
ยิงงูไป เอาตายยังวะ โอ้งูมึงก็ถึกไปบางที ได้เงินเหมือนกันโอเค โอ้ยน่ากลัวจังเลย มีเอฟเฟกต์ตื่นตกใจด้วยนะโอเค ก็น่ากลัวพอสมควรเลยฮะแต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่กลัวผีไม่กลัวศพอะไรเลยฮะผมกลัวอย่างเดียวคือจระเข้ฮะถ้ามีจระเข้นี่ผมกรี๊ดเลย นะครับผม
Is that Carter's men?
นั่นพวกของคาร์เตอร์ นี่
It looks like they've found the beam, too. I have to hurry and catch up.
The Beam ก็คือต้องหา The Beam เหมือนกันงั้นเหรอสงสัยฉันต้องรีบตามหาแล้วเหมือนกันอะไรประมาณนี้ The Beam คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ตกลงไปตายไหมน่าจะตายนะครับผมไม่เสี่ยงดีกว่า <laughs> เวลาตายแล้วมันโอ้โหมึงมาโดดเหยียบตรงนี้เลยเหรอ อุ้ยอุ้ยโอ้โห โดนแฟดโดนแฟด โดนแฟดโดนแฟด Come on guy โอเค วิ่งหลบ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  ตาย โดนแฟดโอ้โหหน้าเบลอหน้าเบลอหน้าชัดหลังเบลอโอ้โหนี่มัน mini boss คายพวกกระจอกไปก่อน โอ้โอ้เย่โอ้เย่ไหนไหนไหนเก่งเก่งเก่ง เก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกินลูกซองหรือปืนกลว่ายิงถี่มากโอ้โหลืมไปว่าห้ามเข้าใกล้มันมันระเบิด อันนี้คือ mini boss นะฮะ เป็นเหมือนหนูผสมอะไรสักอย่างหนึ่ง
These monsters don't seem very friendly.
คิดว่ากลัว เหรอ มาดิครับ เอ้ยขึ้นไปฟัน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 แล้วก็กระโดดลงมาทับแล้วก็โอ้โหไม่โดนอะไรเลย ลูกซองอัดลูกซองอัดลูกซองลูกซองอัดวิ่งหนีวิ่งหนีก่อนอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ฟัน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 แล้วก็ทิ่มลง ยิง โอ้ shit โอ้ shit Calm down bro ลูกซองอัดเข้าไปไม่มีระเบิดมันทำไมเกมนี้ไม่มีระเบิด Fuck that shit ไม่เป็นไร นี่ลอยขึ้นฟ้าไปฟัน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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟันต่อฟันต่อแล้วก็ทิ่มลงไปตูม อยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนไอ้หนู โอ้โหโดนครับ ตายตายดิ ไม่ตายมันรู้ไปไม่ตายมันรู้ไปดิ
This cave is about to collapse.
ตรงนี้มันกำลังจะ พังลง
I have to find a way out of here.
ฉันต้องหาทางออกเดี๋ยวนี้เลย ทางไหนอะทางออก โอเค I got it วิ่ง อ๋อเราต้อง นี่ไงครับกด Q ไปวาร์ปปืบก็ให้ กด F ในการพ่นไฟบึ้มไม่ใช่พ่นไฟพ่น EMP มีหมาด้วยน้องหมามาต้อนรับน่ารักจังเลยมึงตายไปหมาเวน อยู่ไหนวะเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วตังโอ้ยังไม่เยอะเลยฮะเสียใจจัง ตรงนี้มีให้เปิดนะฮะ ปั๊บเขาให้
The teleporter in the lab is still on.
yeah อุ๊ยอุ๊ยมีตัวบินได้ตัวพวกนี้นะครับจะทำ damage ระยะไกลนะครับแต่ว่า มันไม่ค่อยเก่งหรอกครับมันเป็นตัวบางๆที่ นะฮะสามารถสู้ได้ง่ายๆนะครับพวกตัวบางพวกนี้ไม่ต้องกลัว อุ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โบะโบะ ลูกซองยัด โอ้ยเชี่ยเกือบตายไอเวนเอ้ย ใจเย็นเด้อ ระบบหลายอย่างที่ผมก็ยังมีหลายจุดนะครับที่ผมรู้สึกว่ายังไม่โอเคกับเกมนี้นะฮะ มึงจะวิ่งตามอะไรกูขนาดนั้นวะเฮ้ย อีกตัวหนึ่งเอ้ย ตายเหอะมันไส้ โอเค ได้136เหรียญ อัพ skill อะไรได้บ้างเอ่ย skill นี้คือการหยุด เวลาหรือเปล่า อันนี้คือ แล้วก็ <laughs> อะไรไม่รู้นะครับ นี่น่าสนใจนะกด F กด F T time ก็คือกด F 3ครั้งเหรอ น่าสนใจ นะครับ อันนี้คือการ T key กด T เหรอ อ๋อ น่าสนใจ น่าสนใจ เป็นการโจมตีมุมกว้างนะครับ งั้นผมจะเอานี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าไม่ได้วะ อันนี้มันทำอะไรได้ อันนี้คือการหยุดเวลา โห นี่สุดยอดนะครับ หยุดเวลาผมไม่เคยลองใช้เหมือนกัน กด F ชวิต2เดี๋ยวลองดูดิ โอ้ so this เนี่ย I got it Bonfire <laughs> มี bonfire เฮ้ย มึงล้อ Dark Souls เหรอ เฮ้ย
This looks like a secret passage.
seriously โอ้ มึงล้อ Dark Souls แน่ๆ รู้เลยนะครับ เรา รู้เลยว่าล้อ
The light in the room reacted to my device.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายตายตาย อันนี้เป็น jade นะครับ statue รูปปั้น jade นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเปิดออก เราจะไปเจอบอสกันแล้วนะครับผม ไม่มีอะไร เข้าไปเลย
The reaction is growing more and more intense.
เราจะโดนฟอสไปที่ไหนเนี่ย โอ้โห
Is this the lost forest the doctor mentioned?
<laughs>
A person?
นั่นคนเห รอ
I have a bad feeling.
ฉันมีความรู้สึกไม่ดีเลยอะ เฮ้ย เหมือน Dark Souls เลย <laughs> เป็น Dark Souls เวอร์ชันเขาเป็น Dark Souls แต่เราถือปืนไปยิงเขา แล้วดูเขาแต่งตัวนะฮะ แม่ง Dark Souls จะชัด เยดเค โอ้โห This is a Dark Soul ชัวร์เลย
Here he comes.
ฟีดไป สวย ยิงยิงโอ้ชิบหาย โอ้โห ชิบหาย ไม่รู้ว่าเวลามันฟีดนานแค่ไหนไง ก็เลยแบบรีบใช้ โอ้โอ้ชีโอ้ชีโอ้ชี come on man come on yes อ้าวมันเฟดได้ กูขอโทษ ขอโทษ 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 อืมอืมอืมเออเออโอ้มีตัวอะไรเกิดหรือยังยังไม่มี เฟสนี้ โอ้
I have to try and dodge their attack.
ก็มาดิครับ มันจะเฟดเข้า รีบหนีก่อน โอ้ ซอมบี้เกิดแล้ว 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 เฟดขึ้น ไม่ฟีด ไม่ฟีด บอมโปะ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 หนีก่อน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 โปะโปะโปะโอ้โหท่าตีมึงน่ากลัวมากเลย
Too fast.
ไม่ฟีดไม่ฟีดเอากดเผื่อกดฟีดไปซะงั้นเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟีดแล้วก็ฟีดปล่อยมันฟีดไปปล่อยมันฟีดปล่อยมันฟีดปล่อยมันฟีดปล่อยมันปล่อยให้มันฟีดไปเด้ทุ่มโอเค let's get it โอ้มันเปิด ulti มันเปิด ulti ไม่สนอะกูยิงหัวมึงหมดอะไอ้หายมาดิครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้มันตายอย่าเพิ่งให้มันตาย กด freeze เลย freeze ไปดิโบปะโบปะโบซ่วม ช่วม ไม่ตายมันรู้ไปเด้ ให้มันรู้ไปเด้
Finally.
สุดยอด เอา กูยังไม่ได้เก็บเหรียญเลยอะ